ตาแดงก็แบบเออก็ทะเลาะกับแม่แล้วคือแบบ แล้วแม่ก็แบบร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ แล้วมาก็ส่งมารู้สึกผิดมากมาก็เลยแบบส่ง SMS ไปบอกเออแม่ขอโทษนะพออีกวันหนึ่งพอมากลับบ้านมามาก็เล่นเกมคือแบบคือก็ดีกับแม่คือใช้เวลาดีกับแม่3 วันเพราะว่ามาร์คเป็นคนสนิทกับแม่จริงๆแบบสนิทมากก็คือตอนนี้ก็คือรักกันแม่ แม่มาร์คจะแบบ เวลาเรียกมาเวลาแบบแม่แม่ชอบกวนๆครับแม่ชอบมาเป่าหูมาแบบเอาเม้มปากว่ามันแบบมันเนียบหูอะไรอย่างเงี้ยครับมาแบบ แล้วพอกลับบ้าน พอมาร์คกลับมาจากอเมริกา แล้ว แม่ก็มาก็ดีใจมากเลยกอดกันกอดกันเสร็จ แล้วคือวันที่ไปพารากอนนะครับเปิดตัวเสร็จแล้วมาร์คก็แบบจะกลับไปที่โรงแรมกับแม่ แล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากลับกันแล้วคือแม่มาร์คเป็นคนที่แบบ อยู่เชียงใหม่คือแบบไม่ค่อยเข้ากรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็แบบไม่รู้วิธีการขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรเงี้ยแล้วคือมาร์คบอกเออมาร์ครู้นะไม่ต้องไปถามเออแบบมาร์ครู้นะเดี๋ยวตามมาร์คเอง แล้วคราวนี้พอมาร์คไปซื้อแบบไปซื้อของซื้อบัตรอะครับ แล้วพอไปหยอดหยอดเสร็จ ก็แบบขึ้น คือขึ้นอะขึ้นไปอะทางผิด แล้วพอแล้วมาร์คบอกเอ้ยม้าเราขึ้นผิดอะแล้วบอกแล้วคราวนี้โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกป้ายหน้า แล้วพอออกป้ายหน้าเสร็จมาร์คก็ขึ้นอีกอันหนึ่งแล้วก็ขึ้นผิดอีก ก็แบบเฮ้ยม้ามาขึ้นผิดอะ แล้วบอกเอาแล้วใครนำเนี่ยมาบอกอ้าวไม่นำเองล่ะ แล้วคราวนี้แบบแม่ก็เงียบเงียบไปมาก็เดินพอเดินออกมาเสร็จ แม่ก็แบบเดินไปถามคนอื่นแล้วมาคือมาแบบอายมากคือไม่ชอบแบบให้แม่ไปถามคือมันเป็นเรื่องน่าอายที่แบบ คือสำหรับมาคิดว่ามันเป็นเรื่องน่า มาก็แบบอารมณ์ขึ้นละมาไปถามคนอื่นทำไม อายรู้ไหมมาก็บอกว่ามาร์ครู้มาร์ครู้หาวิธีทำเองก็ได้อะไรเงี้ยแล้วคือแม่ก็แบบจ่อยๆไป แล้วแม่ก็ไปเออคืนนี้ก็ขึ้นถูกละ พอขึ้นจากรถไฟฟ้าข้างบนเสร็จก็ลงไปใต้ดิน แล้วคราวนี้มาร์คก็ไปซื้อไอ้ที่เป็นเหรียญๆอ่ะ แล้วคืออยู่ดีแม่ก็หายไป แม่ไปคุยกับ <laughs> คนที่เขาอยู่ตรงไอ้ทางเข้าอะครับว่าจะไปทางนี้ไปทางไงไปทางไงเงี้ยแล้วมาคุยกับใครมาบอกอ๋อไม่มีอะไรก็ไปคุยเล่นๆเฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอกลับโรงแรมไป มาก็แบบปล่อยให้โรงแรมแบบทำไมมาต้องถามด้วยมาร์คอายนะรู้ไหมท่านต้องเดินกับม้าไม่อยากเดินกับม้าเลย คราวหลังให้ม้ามาคนเดียวก็ได้ม้าไม่ต้องมาเป็นเพื่อนมาร์คหรอกอะไรเงี้ยแล้วแบบ มันรู้สึกคือ เป็นคนรักแม่แต่คือแบบเวลามาร์คอารมณ์เสียคือมาร์คก็เข้าใจนะครับว่าแบบ บางทีแบบพ่อแม่เราเนี้ยคือในความคิดมาร์คนะครับคือแบบมาร์คคิดว่าพระเจ้าสร้างพ่อแม่มาให้ตรงกับ character ที่เป็นของเราคือแม่มาร์คเป็นคนใจเย็น คือแบบเป็นคนใจดีมากอดทนกับมาร์คแล้วแต่แล้วมาร์คก็เป็นคนใจร้อนเนี่ยครับแต่คือมาร์คก็คิดว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่มาร์คไปพูดแบบแรงๆงั้นกับแม่ก็เลย รู้สึกเสียใจครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ